หืม อยู่นี่เอง หืม รปภอยู่ไหนเนี่ยเอานางนี่ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
แต่เธอไม่ควรมาทำมารยาททรามแบบนี้
เธอไม่ได้หยุดนะ
อ้าว ทำไมล่ะคะ ไหนท่านประธานประกาศว่าปิดสำนักงานนี่คะ คือดิฉันจองตั๋วรถทัวร์ไว้แล้วอะค่ะ
เรื่องมากหรือว่าเธออยากกลับไปอยู่ยาวๆเลยแล้วไม่ต้องกลับมาอีกไหม
นี่ งานที่ฉันให้ทำก่อนหยุดยาว เสร็จหรือยัง
เอิ่มคือยังเลยค่ะพอดีพวกน้องๆเพิ่งส่งข้อมูลให้ฟิล์มเมื่อคืนนี้ค่ะฟิล์มก็เลยยังสรุปงานไม่เสร็จอะค่ะ
อ้าว แล้วยังไง จะให้ฉันรองานเธอหลังจากกลับมาเหรอ แล้วเธอถึงจะมีงานส่งฉันใช่ไหม
เอิ่ม ใช่ค่ะ
ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าฉันเนี่ยต้องได้งานก่อนหยุดยาว เพราะลูกค้ารอเราอยู่
ค่ะแต่ฟิล์มเร่งน้องๆสุดความสามารถแล้วนะคะ
ฟิล์ม
ค่ะ
งั้นสงกรานต์เนี้ยเธอไม่ต้องหยุดนะ อยู่ทำงานให้ฉันจนเสร็จ เข้าใจไหม
เอิ่มแต่
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นแหละ
เออค่ะ
ไป รีบไปทำงานไป
เออ คุณฟิล์มเรียกพวกเรามามีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ฉันจะแจ้งเรื่องวันหยุดใหม่ของบริษัทน่ะ ท่านประธานจะให้หยุดเพิ่มอีกหนึ่งวันน่ะ ฉันเรียกพวกเธอมาบอกแค่นี้แหละคนสวนกับแม่บ้านไปก่อนได้เลย
ค่ะ
ส่วนรปภอยู่ก่อน ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
ค่ะ
เธอไม่ได้หยุดนะ
อ้าว ทำไมล่ะคะ ไหนท่านประธานประกาศว่าปิดสำนักงานนี่คะ แล้วให้พวกเราทุกคนหยุดไงคะ
ฉันไม่ยอมอยู่คนเดียวทั้งบริษัทหรอกผีหลอกตายอ๋อมันเป็นประกาศใหม่น่ะ ทำไมเธอมีปัญหาเหรอ
คือดิฉันจองตั๋วรถทัวร์ไว้แล้วอะค่ะ แล้วก็ของฟงของฝากที่ต้องเอาไปฝากแม่ก็เต็มไปหมดเลยอะค่ะ
เอ้า เธอก็ส่งไปรษณีย์ไปสิ
ไหนจะเงินที่ต้องเตรียมมาให้แม่อีกอะค่ะ
เอ้าก็ให้แม่ไปกด เอ ที เอ็ม สิ
แม่ดิฉันกด เอ ที เอ็ม ไม่เป็นนะคะ
เฮ้ยเรื่องมากหรือว่าเธออยากกลับไปอยู่ยาวๆเลยแล้วไม่ต้องกลับมาอีกไหม
เออไม่ค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ แล้วพรุ่งนี้มาทำงานด้วยนะ
ค่ะ
เร็วๆทรายเดี๋ยวป้าก็บ่นว่าช้าอีก นานๆ ลูกรักจะกลับมาจากเมืองนอกสักที
โหพี่ใจเย็นๆก็ได้ปาเขาอยากเจอทราย หรือว่าเขาอยากให้ทรายเห็นโฉนดที่ดินที่จะให้ทรายมากกว่าหรือเปล่าพี่ เพราะว่าป๊าอยากให้ทรายกลับมาอยู่เมืองไทยสักที
แหม เขาก็อยากเจอลูกสาวเขาสิจ๊ะ เออ พูดถึงเรื่องโฉนด พี่ลืมไว้ที่ออฟฟิศน่ะ ต้องวนไปรับป๊ากว่าจะวิ่งขึ้นไปเอาโฉนดที่ออฟฟิศอีก ไปช้า ป๊าต้องบ่นแน่ๆเลย
งั้นเดี๋ยวทรายไปเอาโฉนดที่ออฟฟิศให้พี่ก็ได้
อืม ก็ดีโฉนดอยู่ในห้องพี่นะ
จ้ะ เอ้ยแล้วทรายจะเข้าออฟฟิศได้ไงอะ
ได้สิ อ่ะ นี่กุญแจ วันนี้ไม่มีใครอยู่สำนักงานหรอกนะ เพราะพี่ให้เขาหยุดหมดแล้ว
จ้ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ไปรับที่ออฟฟิศนะ จำได้ไหม ห้องพี่อยู่ชั้นสามสิบนะ
จ้าจำได้จ้ะ
ไป
มาอย่างเนี้ย เออขอโทษนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดห้ามบุคคลภายนอกเข้านะคะ
อ๋อ ฉันแวะมาเอาของให้ท่านประธานนะคะ พอดีฉันเป็นน้องสาวท่านประธานค่ะ นี่กุญแจห้องท่านค่ะ
อุ๊ย สวัสดีค่ะท่าน
ว่าแต่วันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมคุณยังมาทำงานกันอยู่ล่ะคะ เห็นว่าวันนี้ปิดออฟฟิศไม่ใช่เหรอคะ
เออเขาให้พนักงานทุกคนหยุดอะค่ะ ยกเว้นดิฉัน หัวหน้าไม่ให้หยุดอะค่ะ
เอ้า ทำไมล่ะคะ
เขาบอกว่าถึงสำนักงานจะหยุดแต่ต้องมีคนเฝ้าอะค่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีคนมาขโมยของค่ะ
ไม่น่ามีหรอกมั้งคะ ระบบความปลอดภัยของบริษัทก็ดีอยู่แล้วอะ
ค่ะ ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะ แล้วนั่นอะไรเต็มโต๊ะไปหมดเลยอะคะ
อ๋อ ฉันเตรียมของไว้ส่งไปรษณีย์ไปให้แม่ค่ะ
อืม อย่างนี้คุณก็ไม่ได้กลับบ้านนะสิ
ใช่ค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ดีกว่าตกงาน
แปลกนะ ปกติพี่ฉันเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับวันครอบครัวแบบนี้มากเลยนะ ไม่น่าจะให้พนักงานมาทำงานได้
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ท่านคงมีเหตุผลของท่าน
แล้วนี่ไม่รีบไปส่งของเหรอ เดี๋ยวก็ไปไม่ทันไปรษณีย์หรอก
เดี๋ยวก็กำลังจะหาจังหวะไปอยู่ค่ะ แต่หัวหน้าของดิฉันยังไม่มาเลย ดิฉันรอเปิดประตูให้หัวหน้าอยู่ค่ะ ถ้าหัวหน้ามาแล้วไม่เจอดิฉัน ดิฉันอาจจะโดนเล่นงานได้ค่ะ
อืม งั้นเธอรีบไปส่งของเถอะ เดี๋ยวฉันเฝ้าให้แทนก็ได้
อืมจะดีเหรอคะ
เอาน่ายังไงฉันก็ต้องรอพี่สาวมารับอยู่แล้วอะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันรีบมานะคะ
ไปไหนเนี่ย ทำไมไม่รับสาย แล้วใครจะเปิดประตูให้ฉันเนี่ย ดี เดี๋ยวเจอกัน
ยังไม่มาอีกเหรอ งั้นจะนั่งรอดีกว่า อืม หมวกมันจะเท่เหมือนกันเนี่ย อืม
หืม อยู่นี่เอง หืม อ้าว นี่แกเป็นใครเนี่ย เข้ามาในออฟฟิศได้ยังไง
ฉันเป็นใครก็ไม่สำคัญหรอก แต่เธอไม่ควรมาทำมารยาททรามแบบนี้
นี่แกกล้าด่าฉันเหรอรปภรปภรปภอยู่ไหนเนี่ย เอานางนี่ออกไปเดี๋ยวนี้นะรปภรปภอยู่ไหนเนี่ยรปภ หืม รอบนี้ไม่ได้หยุด มันไม่เข็ดใช่ไหม รอบหน้าก็อย่าหวังว่ามันจะได้หยุดเลย
อ๋อ ที่รปภเขาไม่ได้กลับบ้านเนี่ย เพราะคุณใช่ไหม
ใช่ ยุ่งอะไรด้วย ฉันให้มันอยู่เป็นเพื่อนฉันเองแหละ มีอะไรปะรปภรปภอยู่ไหนเนี่ย
ค่ะ
แกไปไหนมาเนี่ย
หนู หนูไปส่งของมาค่ะ หนูกลัวไปรษณีย์ปิดนะคะ
หืม นี่แกอู้งานเหรอ เดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน แล้วนี่แกปล่อยคนนอกออฟฟิศเข้ามาได้ไง ไล่มันออกไปเดี๋ยวนี้
เออ เขาไม่ใช่คนนอกนะคะ เขาเป็นน้องสาวท่านประธานค่ะ
ไม่จริงอะ
จริง เขาคือน้องฉันเอง มีอะไรกัน อ่ะแล้วทำไมรปภยังทำงานอยู่ล่ะ
เออ คือ คือ เธอไม่ได้หยุดนะ
อ้าว ทำไมล่ะคะ ไหนท่านประธานประกาศว่าปิดสำนักงานนี่คะ
อ๋อ มันเป็นประกาศใหม่น่ะ ทำไม เธอมีปัญหาเหรอ หรือว่าเธออยากกลับไปอยู่ยาวๆเลย แล้วไม่ต้องกลับมาอีกไหม
เออ ไม่ค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ
เธอเป็นถึงหัวหน้าคน ทำไมถึงมีจิตใจแบบนี้ คนทำงานปากกัดตีนถีบ ปีหนึ่งกว่าเขาจะได้กลับบ้านไปหาพ่อแม่เขา เธอก็ยังจะมาขัดขวาง เพราะความผิดของตัวเองแท้ๆ เธอนี่ไม่น่าให้อภัย ฉันจะไล่เธอออก
หนูขอโทษค่ะ คือหนูไม่กล้าอยู่บริษัทคนเดียวค่ะ หนูขอโทษนะคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ก็ได้ นี่รปภ พรุ่งนี้เธอกลับบ้านได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนเธอ นอกจากจะอยู่ทำงานส่งฉันให้เสร็จแล้ว เธอจะต้องอยู่เป็นรปภจนกว่าบริษัทจะเปิด และฉันจะเปิดดูกล้องวงจรปิดทุกวัน
โอ้ยอีกตั้งเจ็ดวันเลยนะคะ
ทำไม หรือเธอจะลาออก
เออ ไม่ค่ะ เจ็ดวันหนูอยู่ได้
ป้ามายังเนี่ยพี่หญิง
มาแล้วเราอยู่ที่รถไปเถอะ
เจ็ดวัน ผีหลอกไหมเนี่ย